สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ครัวอิ่มพุงกางกับพี่เป้นะคะวันนี้พี่เป้มีตัวเลขสวยๆนะคะขององค์พระศรีสัตตนาคราชที่จังหวัดนครพนมนะคะเลขดังนครพนมงวดนี้ ท่านให้โชคนะคะ 16 กันยายน 2564 โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังการลงทุนมีความเสี่ยงสูงนะคะทุกคนขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะเลขสวยนะคะชอบตามไม่ชอบผ่าน 35 37 76 นะคะทั้งไปและกลับนะคะทั้งไปและกลับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังการลงทุนมีความเสี่ยงสูงขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงเฮงรวยรวยปังปังกันทุกคนในวันที่ 16 กันยายน 2564 นี้นะคะอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับพี่เป้ด้วยนะคะผิดพลาดประการใดก็ขออภัยทุกท่านมาณตรงนี้ค่ะร่ำรวยร่ำรวยกันทุกคนนะคะอย่าลืมซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ